คนพูดเป็นประจำเลยค่ะคำนี้
อ่า
I feel under the weather ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อปวดหัวค่ะ
อ่าใช่นะคะ
headache ปวดหัว สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เรามาพบกับรายการ English Alert
Alert ค่ะสวัสดีค่ะอชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะอนกค่ะ หรือ Teacher นกนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของอาการป่วยนะคะภาษาอังกฤษว่ายังไงคะออนก
How can we say when you are feeling sick คำแรกเลยนะคะแบบเล็กๆ น้อยๆอ่ะก่อนที่
คำแรก
คำว่าอะไร
คำว่า I don't feel well นะคะ
รู้สึกไม่ค่อยดี
อ่า
อาจจะรู้สึกแบบว่าครั่นเนื้อครั่นตัวเฉยๆเนาะ
อ่าใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีคำไหนอีกคะออนก
ที่เราพูดได้นะคะก็ I'm ill I'm ill
อ่า I'm ill นะคะ
นะคะ ถ้าหนักขึ้นไปถ้าคัดจมูกหรือว่าไอเล็กๆน้อยๆล่ะเอาชมพู่พูดว่าไงดีคะ
อืม I have a cold นะคะอ่ะแล้วถ้าเราเริ่มมีอาการหนักแล้วที่ไม่ใช่คัดจมูกอะไรอย่างนี้เราจะพูดว่ายังไงดีคะออนก
หนักกว่าเดิมใช่ไหมคะหนักกว่าเดิมเราสามารถพูดได้ว่า
ใช่ค่ะ
I've got flu
อ่า I got flu นะคะแล้วคำสุดท้ายนะเห็นที่อนกนำเสนอมาอะไรคะ
I've got flu
under the weather อะไรใต้อากาศหรือว่าอะไรหรือเปล่าคะอนก
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อากาศไม่ใช่แต่เป็นสำนวนนะคะเราพูดว่า
ค่ะ
I feel under the weather
I feel under the weather อ่ะ
I feel under the weather ก็คือว่ายูสามารถใช้คำนี้นะคะรู้สึกที่แบบเหมือนรู้สึกไม่ดีไม่สบายตัว
อื ม
รวมๆได้หมดทุกอย่างได้เลยค่ะคนพูดเป็นประจำเลยค่ะคำนี้
อ่า อ่า
I feel under the weather ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทราบกันถึงในส่วนของคำถามเมื่อเราอยากจะถามว่าเนี่ยคุณมีอาการป่วยอย่างเงี้ยอาการป่วยเป็นอะไรบ้างแบบบอกไปเจาะจงเลยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคะอนก
โอเค อันแรกเลยนะคะ How do you feel
อ่า how you feel
How do you feel เราก็จะอาจจะแบบถาม How do you feel หรือถ้าถามวันนี้ก็
อ่า
How do you feel today How do you feel today
อ่า โอเคค่ะ
ส่วนคำต่อมาเนาะมันก็มีอีกหลายคำที่สามารถพูดได้นะคะชมพู่ก็รู้ในคำนี้
เช่นคำว่า what's the matter นะคะ ก็มีความหมายคล้ายคลึงกันนะคะว่า
ใช่แล้ว
คุณเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่แล้วเนาะ
ยังมีคำอื่นอีกไหมคะอนกที่อยากจะบอกเด็ก
แล้ว มี ใช่แล้วค่ะ มีอีกคำหนึ่งนะคะ ง่ายมากค่ะ สั้นๆเลยเนาะ what's wrong what's wrong
ๆอืม อืม
นะคะคำนี้เลยถาม แล้วทุกคนก็สามารถตอบได้เนาะ I feel I'm ill I have a cold I've got flu สามารถตอบได้หมดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็มาเนาะถึง
หัวข้อที่ 3ของเรานะคะหัวข้อสุดท้าย
หัวข้อสุดท้ายแล้วเนาะเป็นคำศัพท์นะคะอาการป่วยต่างๆเนาะ
ใช่นะคะ
คำแรกเลยนะคะ
คำแรกเลยนะคะก็คือคำว่า headache นะคะแปลว่าอะไรคะอนกคำนี้
headache อ๋อปวดหัวค่ะ
อ่าใช่นะคะ
headache ปวดหัวนะคะ
คำที่สองมีคำว่าคำที่สองล่ะคะอนก
stomach ache
stomach ache นะคะแปลว่า
stomach ache
ปวดปวดท้องนะคะ
ปวดท้องใช่แล้วค่ะ
ต่อไปคำที่สามคำว่า คำว่า
<coughs> Cough.
แปลว่าอะไรนะคะอนก
Cough.
แปลว่าไอนั่นเองนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะสำหรับการพูดถึงอาการป่วยนะคะ ในรูปแบบต่างๆ หรือสั้นๆเนาะง่ายๆนะคะ ก่อนที่ เราจะไปเรียนรู้คำภาษาอังกฤษอื่นๆเนาะวันนี้ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้สำหรับ EP นี้นะคะเราก็มาเจอกัน
ใช่ค่ะ
EP หน้านะคะสำหรับ English Alert ของเรานะคะ
Alert
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ